สเปคของเจนเป็นไง
แต่เดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าถูกไม่ถูก
ซ้ายมือ
ฝรั่งเหรอสายฝอเหรอ
พี่วิลลี่ลองจับมือมาสิอะ
ได้
ได้ ทำไมเร็วไม่มีอ่ะไม่มีคนมาจีบเหรอ
มี
ก็มีคือหนูจะยึดหลักการอย่างนี้คือเวลาคนที่เข้ามาจีบแบบหนูว่าคนที่เขาเข้ามาเขาจะมีความต้องการอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบหลายปีมาเนี่ยหนูก็เลยตัดเลยนะโอเคถ้าคนที่เข้ามามันจะมีอะไรพวกนี้แล้วเราไม่ไว้ใจงั้นหลังจากนี้เราขอเป็นคนเลือกเองและหลังหนูเป็นคนเลือกเราก็เป็นคนเข้าไปจีบเองมากกว่าแต่บางทีจังหวะชีวิตอะเนาะก็วันนี้เข้าไปจีบเขาเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหนูรอได้เดี๋ยวจังหวะชีวิตมันจะลงล็อกสักวัน
ไม่ชอบ
สเปคล่ะ
สเปค
สเปคหนูอะ
ให้แม่เดา
แม่
สนิทกับเขาอะสเปค
ของเจน
แต่เดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าถูกไม่ถูก
ซ้ายมือ
ฝรั่งเหรอสายฝอเหรอ สายฝอ
เลยอะ
ไม่คือได้เอาจริง
ซ้ายมือ
ไม่คือหนู
พี่วิลลี่ลองจับมือมาสิอะ
ได้
ได้ ทำไมเร็ว
เราต้องมีแบบจริตจะก้าน
เข้าใจยังเขาชอบแต่ดี
อ๋อ
ก็ได้คือหนูชอบผู้ชาย
เสียงสั่นเสียงสั่นเลยนี่เขาชอบเขามาใส่แดดดี
อ๋อเหรอ
หนูชอบผู้ชายมีอายุหน่อยแล้วก็ชอบคนที่แบบจะชอบเป็นสองแบบคือหน้าไทยๆก็ได้หรือว่าจะเป็นหน้าลูกครึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ชอบผู้ชายหัวเหม่ง
หัวอะไรเหม่ง
หน้าผากเหม่งๆเลยหนูชอบผู้ชายที่แบบหน้าผากเหม่งๆแบบเลยก็แบบถ้าเจออย่างนั้นคือสู้ตายเลยนะคะคือแบบเดี๋ยวฉันจะจีบไม่ถอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพูดตรงๆว่าเจนอะก็มีเคสสายอ่านก็ผู้ชายก็มาจีบนะพูดตรงบางคนก็มาก็แบบว่ามี condition ประหลาดคือก็เข้ามาแบบว่าหาแบบว่า
มาหาผล
ประชูประนู่นนี่นั่นนั่นแล้วก็เอ้ยเจนคนนี้อย่าเลยว่า
เป็นด่านสกรีนให้
บอกเจนคนนี้อย่า
ช่วยสกรีนให้ด้วยนะ
คนนี้ก็อย่าคนนี้ก็อย่าเลยคือถ้าไม่ได้ใครแล้ว เดี๋ยวเฮียเอง
เฮียเองเหรอ
เฮียเอง
เอาซะแล้ว
เราชอบประคบประหงม
ไม่แล้วน้องลูกตือมีฉายาแล้วของเจนอ่ะเขาเป็น
นี่สกอยค่ะด่าเลยเธอรู้เปล่าว่า
อีกี้มันเป็นสกอยในเพลงของหนู
อีกี้อ่ะอีกี้เนี่ยคือนางคือแม่ของอีกี้
อ๋อเหรอ
ใช่
เวลาหนูไปทำงานกับนางนางจะชอบแบบแต่งตัวเป็นสกอยอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแต่งตัวเป็นสกอยจนในฉันบอกว่าเจนวันนี้รักชูหน่อยได้ไหมคือฉันก็เลยว่ามาเจนมา ไปซื้อรองเท้าเปลี่ยนให้มันบอกว่าเข้าชุด
ครับ
ก็คือก็ต้องจับยัดอะแต่บอกว่าแต่พอตอนหลังเนี่ยนางก็รู้แล้วล่ะเพราะว่าคือพูดตรงๆว่านางก็ทำงานหลากหลายอะเนาะนางบางทีนางมากับเราบางทีเราไปทำรายการด้วยกันรายการแบบ
ลักชูรี่
ลักชูเราก็ลักชูแต่บางทีบางรายการเนี่ยมันก็คือมันก็สกอยเกินอะ
อาเจนเห็นบอกว่าโอเคเราอยู่เนี่ยเราแต่งตัวแบบนี้ มีพี่ตือเขาคอยดูแลให้เวลาไปเกาหลีอะ
ค่ะ
โอ้ย
ก็แบบนี้เลย
ไม่ต้องพูดหยุดฉันพูดเองไปเกาหลีนางสายแบ๊ว
ค่ะ
ไปเกาหลีนางแบ๊ว
ยังไง
แบลแต่งตัวแบลแบบว่ารองเท้า sneaker นู่นนี่นั่นนั่นขาสั้นขาสั้นกระโปรงเดรสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ชุบตัวเหมือนกันนะ
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอยู่เกาหลีก็ชอบแต่ก็ยังมีไอกลิ่นอายความเป็นสกอยไทยอยู่นะ หนูก็ว่าหนูไปเกาหลีนี่มากดไลค์ทุกรูปเลยป้าตือมันต้องเตรียมแบบวิจารณ์แน่นอน
สแกนเลยค่ะว่าวันนี้ยังไงคือสแกนเลยไปปั๊บก็ยังแบบว่าเอาสกอยไปฝาก พี่เกา
แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยคนเกาหลีมองทั้งประเทศนะเพราะคนบ้านเขาไม่กล้าแต่งเหมือนเรา